นี้ผมมาไลฟ์เอามาถ่ายคลิป อาร์ วี ตัว นี่ผมเล่นตัวนี้เลย ไอริ เสียดายถ้าถ่ายการเล่นครั้งนี้ไปได้คงดี เพราะเพราะวันนี้ผมเล่นดีมากหรือเล่น เล่นแบบนักแจกอะ ลูเมีย อีลูเมีย ตายซะเถอะอีลูเมีย เดี๋ยวมันต้องตาย ถ้ายอมผมควรโดน nerf ไหม อย่า nerf นะ อย่า nerf ผมเลยครับพี่ ผมเล่นฆ่าอยู่ ผมเล่นฆ่าหมู หมูแค่อยู่หมูแค่ แน่ตีไม่เจอลูกรักจีเอ็มอะลูกลงลูกรักอะไร เดานะลูกรักจีเอ็มน่าจะอยู่ในพุ่ม จะไล่ล่า ไล่ล่าอยากโดน nerf ไปอยากโดน nerf อ่ะ ไอรีอยากโดน nerf โดน
หรือไม่กินหมูสัน
จี เอ็ม nerf ไอรีหน่อยอยากโดน nerf อ่ะ
ข้าวกะเพรา ก็ได้ ข้าวกะเพราก็ได้
อุ้ย เก็บไปสองคิว
สามโมง
จะไปตบ
ใช่ใช่
ตบคิกซี่ต่อ ฮะแรดออกอโปคาลิป เอาดิแรดแรดสายตีวะแรดสายตี แรด คือจริงแรดนักมวย แรดคือตัวละครนักมวย นี่ ว้าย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  เกลียด จังหวะนี้ผมจะสวน อืม อาชีพเมดนะครับ เฮ้ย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 ชิบหายละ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  โอ้ เคนไอ้เหี้ยเนี่ยมาหาอิลูมีเนี่ยเกมสุดเกมสุดในเกมอื่น แล้วเดี๋ยวตายแล้ว เชี่ยทีไม่ตายว่ะทีไม่ตาย ไฟต่อได้ไฟต่อได้ ก่อนจะมาละเอาดิ เดี๋ยว skin อะไร อ่ะเล่นไม่มี skin อย่าไปว่ามันเลยผมก็ไม่มี นี่คุณเห็นอิลูเมียไหม ยังมอนเปล่าเนี่ย
อยู่ว่า มีไปหา ที่ ตอนนี้แกบอกว่า
และตอนนี้เล่นโหดว่ะ
ไอ้อยู่นี่
จะไปตีดราก้อนอิมด้วย
บอกว่า ใจ ใจ งงไปหมดเลย จะได้ก็เราก็ ไอ้เรา มันได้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 ถึง
เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลย แต่ไม่เป็นไรทุกครั้งเกมต้องตายเหมือนเดิม
ของเราไทย
แนบคนอื่นดีนักไอ้สัส งงสิมันไก่ตาแตกเลยงงมันไก่ตาแตกเลย งงอะดิงงมันไก่ตาแตกเลยดิ อามารอเลี้ยว รอเยี่ยวรอเยี่ยว การรีบาวโนทดมาหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวมันไปจ่ายมือคนอื่นบ่ เออ
แรงมากไอ อิลูเมีย เกียน เกียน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  เกียนจิ และสังหารสับแก้แค้นนะเย้
เออ ไปเฉียง
ในนางแห่งป่าต้องไปเอา
เอาอย่าดูก็ได้ ที่นี้นี้ก็เขาจะ แต่เขาจะอยู่ก็ไม่อยู่ เราก็พูดไป เขาเอามีว่ามีดีก็ เอ๊ะมันว่ามันได้มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ก็ดี ที่ผมมันก็จะดี
เราทำไมที่ไหนวะเรา
แต่
เรียก ขอดักดัก
ก็ก็
เออ
ก็หมา มันเป็นของโลก
ไม่เป็นไร ต้องอัพที่ให้ทีมถือว่า เป็นสีแก่ชาติ
เอาก็เรา ก็ไม่ได้
ต้องรอโอกาสแก้แค้นอิลูเมีย มันนำผมมาเจ็บแสบ มันต้องชดใช้กับสิ่งที่มันทำ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ติดกบเลย ใครเกิดก่อนแล้วก็ต้อง ใครเกิดเป็นแข็ง
อืม
แข็งว่าแค่ติดเพื่อดูตัว นี่คือช็อตในตำนานทุกคนจับตาดูไว้ให้ดี เดี๋ยวเดี๋ยวตายให้เพื่อนไปต่อโอเค
ถ้าตาจะนำพอเนอะ
พร้อมยัง
ในพอเนอะ ได้
นับเลยมา
เป็นไงทุกคนเห็นไหม
จะได้คืนให้ยายเดี๋ยวปีคือต้องเดือนหน้าเดือน
ตายค่ะ เก่ง
เดือนเป็นเดือนไหนรุ่นหนักแล้วไป เนาะต้องจะได้อยู่ได้แล้วเราขอคืนให้ยายนะ